สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกับทุกคนนะคะ เรื่องขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามี คำถามเข้ามาเยอะมากทั้งทาง ไลน์ ทาง Facebook แล้วก็ บี เอ็ม เอ็ม นะคะ ถามว่า อยากจะเรียนภาษาอังกฤษ อยากจะเก่งภาษาอังกฤษ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดใดดีนะคะ ซึ่งอันนี้หลิงเข้าใจเลย เพราะว่าสมัยก่อนหลิงก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราจะเรียนภาษาทั้งภาษาเนี่ยมันก็ มันก็ยากอะแล้วเราไม่รู้ว่าจะไปเริ่มจากตรงไหนดีนะคะ เลยอยากจะแนะนำนะคะ เทคนิคง่ายๆ ขั้นตอนง่ายๆที่หลิงเคยใช้นะคะ เป็น steps ที่ช่วยพัฒนาด้านการภาษาด้านการเรียนภาษาอังกฤษให้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ การ ง่ายที่สุดเลย การทำใจให้ รักแล้วก็มีความอยากที่จะเรียนรู้นะคะ คือไม่ว่าหลิงสำหรับหลิงนะคะ เชื่อว่า ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ถ้าเรามีความตั้งใจแล้วก็มีความอยากเนี่ย เราจะทำมันออกมาได้ดีเองนะคะสำหรับข้อที่สองนะคะ ก็คือ เข้าหลักการละ การฟังค่ะ การฟังเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็หลิงคิดว่า สมัยก่อนตอนเด็กๆเราเกิดมาอย่างเงี้ย การเรียนรู้ภาษาของเราก็คือเหมือนกับเราเกิดมาเราพูดไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ฟังได้อย่างเดียว ซึ่งก็เหมือนกันนะคะสำหรับขั้นตอนแรกก็คือการฟัง ฟังไม่ต้องรู้เรื่อง เอาให้มันชินนะคะ เอาสำเนียงให้ชิน เอาภาษาให้ให้มันเข้าสมองซึมซับนะคะ ให้เราชินไปก่อน ไม่ต้องสนใจว่าเราจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง คือขอให้ฟังนะคะ เพลงก็ได้นะคะ หนังก็ดีนะคะ ข่าวก็ยิ่งดีนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษนี้รับรองเลยว่าเป็น standard นะคะ ก็ หลังจากที่เราฟังแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการที่ การพูดกับการอ่านนะคะ การพูดกับการอ่านเนี่ยง่ายมาก เราก็ทำต่อจากที่เราฟัง สมมุติเราฟังเพลงเนี้ย เราฟังจนเราชินจนเราร้องได้เงี้ย ลองไปปริ้นนะคะ เนื้อเพลงหรือว่าบทเอ่อหนังเนี่ยออกมา แล้วเราก็ลองมาอ่านตามนะคะ ลองมาร้องตามอ่านตาม แล้วเราจะได้รู้ว่า เอ่อ การออกเสียงที่ถูกต้องมันเป็นยังไง แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเสียงเสียงนั้นเนี่ยมันมันเขียนอย่างไร เราจะได้ฝึกทั้งพูดทั้งอ่านไปด้วยนะคะ แล้วก็ฟังไปด้วย ถูกทั้งสามอย่างรวมๆกันนะคะ แรกๆก็ถ้ารู้สึกว่าหนังมันยากไปอย่างเงี้ยหลิงก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าบางทีเขาก็พูดเร็ว จะแนะนำเป็นหาบทสนทนาง่ายๆนะคะ เริ่มจาก ห้า ประโยค สิบ ประโยคอย่างเงี้ย ลองมาฟังแล้วก็อ่านตาม แล้วก็ฝึกพูดตามนะคะ หลิงคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียว ซึ่ง บางทีถ้าเราไม่รู้ความหมายเงี้ย เราก็สามารถเปิด dictionary นะคะ แล้วก็หาความหมายนั้น คือ ทุกคนคงสงสัยว่าอ่าแล้ว grammar เราไม่ไม่สำคัญหรอ ก็สำคัญค่ะ ก็คือจะเป็นขั้นต่อไป ซึ่งหลิงคิดว่า grammar เป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าหลิงไม่อยากให้ทุกคนเริ่มจากตรงนั้น เพราะว่าจริงๆแล้ว การที่เริ่มจากไวยากรณ์เลยเนี่ย เอาถ้าพูดตรงๆก็คือมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ <laughs> เราควรจะหาอะไรที่มันง่ายๆก่อน ให้เรารู้สึกอยากเรียนอยากรู้ก่อนนะคะ มาทำ แล้วถึงจะไปเอาเรื่องยากๆเนี่ยมาเรียน หลังจากเรา ฝึกพูด เอ่อ เอ้ยไม่ใช่ ฝึกฟังพูดอ่านใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเริ่มการเขียน ซึ่งการเขียนเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องไวยากรณ์นะคะ อ่ะ คราวนี้แหละ เพิ่มเลเวลความยากก็คือการเรียนรู้ไวยากรณ์ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อ grammar เนี่ยมันมีทั้งหมด หลักๆเนี่ยจริงๆมันมีอยู่แค่สามอัน มันก็คือมี past tense simple tense แล้วก็ future tense แค่นั้นแหละค่ะ สามอัน แต่ว่าในสามอันเนี้ยมันก็จะมีสี่ สี่อันแยกออกมาย่อยออกมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรวมๆก็มีทั้งหมด สิบสอง อัน ถูกไหมคะ สิบสอง เอ่อ ไม่ใช่อัน ลักษณะนามคืออะไร สิบสอง tense นอกเหนือจาก grammar แล้วนะคะ สิ่งที่ควรจะทำควบคู่กันไปนั่นก็คือการท่องศัพท์นะคะ เอ่อ ซึ่งเทคนิคการท่องศัพท์เนี่ยหลิงก็ได้แนะนำไปหลายวิดีโอมากมายนะคะ ก็ลองไปดูกันนะคะ แล้วก็ลองนำไปใช้ดูหลิงคิดว่าจะช่วยได้มากเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เรามี พอจำโครงสร้างของ grammar ได้แล้วนะคะ แล้วก็พอมีคำศัพท์จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย เเราก็สามารถนำมาฝึกการเขียนได้นะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าหลิงเข้าใจค่ะว่าการเรียนรู้เนี่ยไม่ควรที่จะ มาจากการท่องจำ ที่หลิงอยากให้ทุกคนท่องจำพวกโครงสร้างของแกรมมาก่อนเนี่ย เพื่อที่ เราต้องรู้ก่อน แล้วเราต้องท่องต้องจำให้ได้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราเอามาฝึกมาฝน เพราะว่า ถ้าเรา ท่องจำอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้นำมาใช้เนี่ย เราก็จะ ลืมนะคะ <laughs> ง่ายมากเลย เราก็ต้องนำมาฝึกฝนนำมาใช้แล้วหลังหลังจากที่เราใช้บ่อยๆเนี่ย เราจะเขียนมันออกมาได้โดยที่ไม่ได้มาจากความจำละนะคะ มันจะมาจากความเคยชินนะคะ มันก็จะจะ flow นะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะที่หลิงใช้นะคะ ก็คือสรุปเลยก็คือเริ่มจากหนึ่ง มีทำใจให้รักก่อนนะคะ อยากจะเรียนรู้ สอง ก็คือเริ่มจากการฟัง ฟังทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องรู้ว่ามันเออ ไม่รู้ไม่ต้องรู้ความหมายมันนะคะ ฟังไปก่อน แล้วก็ต้องหลังจากนั้นเนี่ยก็มาหัดพูดหัดหัดพูดหัดอ่านนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเรียนรู้เรื่องโครงสร้าง เรื่องเอ่อโครงสร้างประโยคไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากนั้นเราเราก็นำมาฝึกฝนมาใช้นะคะ แล้วก็ระหว่างทางที่เราทำพวกนี้เนี่ย เราก็ท่องศัพท์ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะเราจะได้ค่อยๆเรียนรู้ความหมายนะคะ มันคือทุกอย่างมันต้องเริ่มจากศูนย์ใช่ไหม แต่ว่าหลังจากที่เเริ่มจากศูนย์แล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนสุดท้ายฟังพูดอ่านเขียนได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ การเรียนภาษามันไม่ใช่สิ่งที่ง่าย แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ภายในไม่กี่เดือนนะคะ มันเป็นสิ่งที่ยาก แต่หลิงเชื่อว่าถ้าทุกคนตั้งใจเนี่ย สามารถทำได้แน่นอนค่ะ ก็ยังไงก็สู้ๆนะคะ หลิงเป็นกำลังใจให้ ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ถามได้นะคะ มาถามที่ Facebook เพจก็ได้นะคะ ที่ leave comment ที่ YouTube ก็ได้นะคะหรือว่า ไลน์ มาก็ได้ หรือว่าคือหลิงให้ทุกอย่างมาแล้วอะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจวิดีโอต่อไปหลิงจะสรุปพวก grammar หลักๆรวม สิบสอง tense ให้นะคะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนิดนึง ก็รอฟังแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหลิงจะทำมาให้ทุกคนนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์ ถ้าเกิดว่าหลิงผิดพลาดประการใดหลิงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ยังไงก็หวังดีกับทุกคนนะคะ สู้ๆนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย